สำหรับพระพุทธมหาธรรมราชานั้น จะมีพระพุทธลักษณะไม่เหมือนพระทั่วไปนะครับก็คือเป็นศิลปะขอมไม่ได้เป็นเหมือนพระพุทธรูปที่เราเคารพสักการะอยู่ประจำซึ่งเป็นศิลปะลพบุรีอยุธยานะครับมีหน้ายิ้มหน้าเป็นรูปไข่แต่พระพุทธมหาธรรมราชานั้นพระพักตร์หน้าจะเหลี่ยมนะครับทรงเสิร์ชนะครับเป็น จุลมงกุฎแล้วก็ทรงเครื่อง หน้าจะบึ้งตึงนะครับเป็นหน้าเหลี่ยมพระกันยาวจดพระอังสะนะครับมีสร้อยพระศอพาหุรัตและรับประคต เป็นศิลปะขอมนะครับเป็นศิลปะขอมแบบบายนนะครับถ้าใครเคยไปเที่ยวปราสาทบายนที่นครธมท่านจะเห็นว่า พระพักตร์ของพระพุทธมหาธรรมราชานั้นจะเหมือนปราสาทบายนนะครับที่ นครธมเหมือนกันเปี้ยเลยนะครับนั่นก็เลยแสดงว่าเป็นแบบบายน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ชาวเพชรบูรณ์เลยมีความเชื่อว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับพระเจ้าชัยวรมันที่7กษัตริย์ขอมเนี่ยเป็นผู้สร้างขึ้น เพราะว่ากษัตริย์ขอมทุกองค์ก่อนหน้านั้นมาเนี่ยนับถือศาสนาฮินดูไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ มีพระเจ้าชัยวรมันที่7องค์เดียวครับที่นับถือศาสนาพุทธ นะครับแบบมหายานแล้วหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่7ไปเป็นชัยวรมันที่8ชัยวรมันที่9ก็กลับไปเป็นฮินดูอย่างเดิมเพราะฉะนั้นกษัตริย์ฮินดูจะมาสร้างพระพุทธรูปเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นชาวเพชรบูรณ์จึงเชื่อว่าพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่7มหาราชแห่ง อาณาจักรนครธมนะครับเป็นผู้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะครับอยากให้ทุกท่านได้ลองสังเกตดู บนพระหัตถ์ นะครับบนพระหัตถ์ของพระพุทธมหาธราชานั้นมีสิ่งหนึ่งประดิษฐานอยู่นะครับนั่นคือหม้อยาหรือหม้อน้ำมนต์ ไม่ใช่ดอกบัวนะครับสิ่งที่อยู่บนพระหัตถ์นั้นนะครับ ทั้งนี้ก็ตรงกับเรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่7ที่พระองค์ทรงสร้างอโรคยาสารหรือโรงพยาบาลไว้ตามราชมัคคาตามทิศทางต่างๆนะครับในราชอาณาจักรของท่านอโรคยาสารก็คือโรงพยาบาลนะครับจะมีหมอนวดหมอน้ำมันหมอสมุนไพรพอรักษากายแล้วก็รักษาใจด้วยนะครับโดยท่านจะสร้างพระพุทธรูปปรางเนี้ยที่มีหม้อยาหรือหม้อน้ำมนต์บนพระหัตถ์เนี่ยนะครับประดิษฐานไว้ทุกโรงพยาบาล นะครับการรักษากายแล้วก็รักษาใจนะครับโดยนำ น้ำมนต์นะครับจากพระเนี่ยไปอาบไปดื่มกินที่บ้านด้วย พระแบบนี้นะครับที่มีหม้อยาหม้อน้ำมนต์ดูบนพระหัตถ์เนี่ยมีชื่อโดยสากลว่า พระไภสัชยคุรุไวทูลยประภา นะครับเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการแพทย์เป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคเพราะฉะนั้นพระพุทธมหาธรรมราชาของคนเพชรบูรณ์ก็คือพระไภสัชยคุรุไวทูลยประภามีพุทธคุณทางการแพทย์การรักษาโรคภัยไข้เจ็บทำให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นก็คือพระพุทธมหาธรรมราชานะครับซึ่งมีพุทธลักษณะเป็นพระไภสัชนะครับคำว่าไภสัชสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ก็คือเภสัชนะครับก็คือหมอยานั่นเองนะครับเป็นคำที่ ได้กล่อนลงมานะครับ